สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง นักเรียนพลังกิฟต์ซีซั่นที่สอง อี พี ที่หนึ่งเปิดฉากมาที่ชายหนุ่มสองคนที่กำลังเปิดคลื่นเสียงอะไรบางอย่างให้กับหญิงสาวคนหนึ่งฟัง เมื่อเธอได้ยินเสียงนั้นก็ทำให้เธอกรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง หนุ่มแว่นคนหนึ่งก็ได้บอกว่าขอให้นี่ไม่ใช่จุดจบของเรานะ ชายหนุ่มอีกคนเนี่ยก็บอกว่านี่มันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นต่างหาก และภาพก็ตัดมาที่โรงเรียนฤทธาวิทยาคม นักเรียนชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าไทม์เป็นเด็กใหม่ชั้นม สี่ ที่เพิ่งย้ายเข้ามา แถมเขานั้นสอบได้ที่หนึ่งของชั้นเรียนทำให้เขาได้เป็นตัวแทนออกมาพูดหน้าหอประชุม ซึ่งเขาก็ชื่นชอบระบบของโรงเรียนนี้ เพราะความไม่เท่าเทียม มันเป็นการกระตุ้นให้เราได้พัฒนาตัวเองตลอดเวลา และเปิดโอกาสให้เราได้เจอสิ่งที่ดีกว่า ตัดมาในห้องเรียนชั้นม สี่ทับหนึ่ง รุ่นพี่ที่เป็นสารวัตรนักเรียนก็ได้เข้ามาในห้อง เพื่อตรวจเครื่องแต่งกายของทุกคนให้เรียบร้อย นักเรียนหญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเกต เธอก็ถูกตักเตือนเรื่องทรงผม เธอก็บอกกับรุ่นพี่ไปว่า ผมเธอเป็นแบบนี้อยู่แล้ว รุ่นพี่ก็ไม่เชื่อจะเข้าไปจับดู แต่ก็โดนเกตผลักออกมา รุ่นพี่เนี่ยก็เลยบอกให้ไปคุยกับฝ่ายปกครองเอาแล้วกัน จากนั้นเขาก็เดินไปที่โต๊ะของไทม์แล้วยึดเข็มของเด็กห้องกิฟที่เขาเก็บมาได้ บอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะติดเข็มนี้หรือเก็บเอาไว้ ต้องเป็นเด็กกิฟเท่านั้นถึงจะมีมันได้ ไทม์ก็เลยบอกว่าถ้าผมสอบติดห้องกิฟเนี่ยพี่จะคืนเข็มให้ผมใช่ไหม รุ่นพี่ก็บอกว่าคลาสกิฟไม่ได้มีมาหนึ่งปีแล้วทำให้ไทม์รู้สึกสงสัยมากๆว่าทำไมโรงเรียนนี้ถึงไม่มีห้องกิฟในช่วงพักกลางวันไทม์ก็เลยมาถามกับรุ่นพี่คนนั้นถึงเรื่องคลาสกิฟที่หายไป รุ่นพี่ก็เล่าให้ฟังว่าปีที่แล้วมีเด็กกลุ่มหนึ่งต่อต้านคลาสกิฟจนกระทรวงต้องสั่งยกเลิกคลาสกิฟไปไทม์ก็ถามต่อว่าแล้วพวกเด็กคลาสกิฟเขาโอเคกันหรอที่อยู่ๆก็ถูกยกเลิกคลาสไป รุ่นพี่เนี่ยก็บอกว่าไอ้พวกที่ต่อต้านเนี่ยก็คือพวกเด็กห้องกิฟเนี่ยแหละไทม์ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกไม่เข้าใจเอาซะเลยตัดมาที่ผอ.เขาก็ได้มาที่กระทรวงศึกษาธิการเพื่อขอร้องให้รัฐมนตรีก่อตั้งคลาสกิฟขึ้นมาอีกครั้งแต่ทางกระทรวงก็ไม่ยอมมันจะยิ่งทำให้เรื่องทุกอย่างบานปลายเพราะประเด็นหลักๆคือนักเรียนต่อต้านผอ.และเขาจะไม่ยอมเอาเรื่องนี้ไปเสี่ยงอีกเด็ดขาดผอ.ก็พยายามขอร้องแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผลตกดึกเพื่อนๆและไทม์ก็ช่วยกันคิดหาวิธีเอาคลาสกิฟกลับมาพอที่พวกเขาเข้ามาที่นี่ก็เพื่ออยากจะเรียนห้องกิฟจู่ๆไทม์ก็นึกอะไรบางอย่างออกแล้วเช้าวันต่อมาพวกเขาทั้งสามคนก็ได้ปริ้นเอกสารมาแจกเพื่อนๆในโรงเรียนให้พวกเขาลงทะเบียนเพื่อเอาคลาสกิฟกลับมาจากนั้นไทม์ก็ไปพูดปลุกใจคนอื่นๆจนรุ่นพี่สารวัตรนักเรียนเดินมาเห็นเขาก็ได้บอกกับไทม์ว่าให้ตื่นจากความฝันได้แล้วเพราะในหนึ่งรุ่นมีเด็กกิฟไม่ถึงสิบคนถ้าเทียบเท่ากับนักเรียนทั้งโรงเรียนมันก็มีโอกาสแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและคิดว่าทุกคนจะติดกันทั้งหมดหรอไทม์ก็บอกว่าเขาแค่อยากจะลองสอบติดไม่ติดนั้นอีกเรื่องรุ่นพี่ก็บอกว่าคลาสกิฟมันใช้ผลสอบวัดไม่ได้หรอกนะขนาดปีก่อนๆเด็กที่เก่งๆยังไม่ติดเลยแต่เด็กห้องแปดดันสอบติดไม่รู้เอาอะไรมาวัดไทม์ก็เถียงขาดใจ และอยากจะให้ผู้ใหญ่ฟังความคิดเห็นของพวกเขาบ้างรุ่นพี่เนี่ยก็ถึงกับเถียงไม่ออกเลยหลังจากนั้นพวกเขาก็จะมาลงทะเบียนกันแต่เว็บของทางกระทรวงกลับโดนระงับเข้าไม่ได้ทำให้ไทม์รู้สึกหมดหวังแต่จู่ๆเกตก็พูดขึ้นมาว่าถ้ายอมแพ้ตอนนี้มันก็ง่ายไปดีแล้วในคืนนั้นเกตกับไทม์ก็ได้แอบเข้ามาในห้องฝ่ายปกครองแล้วก็ได้ทำการแฮ็กข้อมูลของนักเรียนทุกคนเพื่อใช้ในการลงชื่อขอคากิฟคืนมาทีแรกไทม์ก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้แต่เขาเองก็ไม่มีทางเลือกจู่ๆสารวัตรนักเรียนก็ออกมาตรวจเช็คความปลอดภัยไทม์ก็เลยบอกให้เกตหนีไปก่อนส่วนเขาจะก๊อปข้อมูลเองเกตเลยไปล่อให้พวกนั้นไปอีกทางแต่มีรุ่นพี่คนหนึ่งที่แอบสงสัยเขาเลยรีบวิ่งมาดูบนห้องที่ไทม์อยู่พอมาถึงรุ่นพี่คนนั้นก็รู้สึกแปลกๆเขาเลยลองเปิดโน้ตบุ๊กดูแล้วก็ได้เห็นข้อมูลที่กำลังถูกก๊อปออกไปไทม์ที่ซ่อนตัวอยู่เห็นท่าไม่ดีเขาเลยรีบใส่เกียร์หมาหนีออกไปจากห้องนี้ทันทีขณะที่วิ่งหนีมาได้สักพักไทม์ก็ไปซ่อนตัวอยู่ในห้องห้องหนึ่งจู่ๆพวกเด็กกิฟบางส่วนก็เดินเข้ามาและพูดคุยกันถึงเรื่องเด็กม สี่ ที่คิดจะเอาคาร์ดกิฟต์นี้กลับคืนมาจู่ๆพวกเขาก็รีบวิ่งหนีอะไรบางอย่างไปทำให้ไทม์ที่แอบฟังอยู่รู้สึกสงสัยมากแล้วเติร์ดก็ตามหาตัวไทม์จนเจอไทม์ก็บอกว่าเขาแค่เข้าไปปลดบล็อกเว็บไซต์ลงทะเบียนเฉยๆเติร์ดก็บอกว่าทำแบบนี้โดนไล่ออกได้เลยนะไทม์ก็เลยบอกว่าเขาแค่อยากจะให้มีคาร์ดกิฟต์อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสทำตามความฝันของตัวเองสักพักรุ่นพี่คนอื่นๆก็เดินตามมาถามว่าเจอตัวไหมแต่เติร์ดกลับบอกว่าไม่เจอแล้วก็เดินหนีไปทำให้ในคืนนั้นไทม์ก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิดเช้าวันต่อมาเพื่อนๆก็ได้บอกกับไทม์ว่ายอดคนลงทะเบียนเยอะมากๆเลยคาร์ดกิฟต์คงจะได้กลับมาแน่ๆพอเกตเดินผ่านมาไทม์ก็บอกว่าเขารู้สึกผิดกับเรื่องที่ทำเมื่อคืนลงไปเกตก็บอกว่าเธอเข้าใจแต่อย่าโทษตัวเองเลยถ้าพวกนั้นไม่ทำแบบนี้กับเราพวกเราก็ไม่มีทางทำแบบนั้นหรอกตัดมาที่ผอ.รัฐมนตรีก็ได้โทรมาบอกกับเขาว่าตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของคุณที่ว่างอยู่ผมจะส่งคนไปรับตำแหน่งแทนผอ.ก็บอกว่าเขาเคยคุยกับทางกระทรวงไว้แล้วว่าจะให้ครูปอมเป็นแต่รัฐมนตรีก็ไม่ยอมเนื่องจากรองผอ.คนใหม่ได้อยู่ที่โรงเรียนแล้วและนั่นก็คือครูดารินจากนั้นครูดารินก็ได้บอกให้นักเรียนทุกคนรู้ว่าปีนี้โรงเรียนจะกลับมามีคลาสกิฟต์อีกครั้งนักเรียนบางส่วนได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากแต่ก็มีรุ่นพี่บางส่วนที่รู้สึกไม่ค่อยพอใจครูดารินก็เลยบอกต่อว่าเพื่อให้ความยุติธรรมกับนักเรียนชั้นม ห้าคนที่พลาดโอกาสไปปีนี้จะคัดเลือกเด็กกิฟต์ทั้งสองชั้นเรียนเลยทำเอาพี่เติร์ดเนี่ยถึงกับยิ้มออกมาด้วยความดีใจตัดมาที่ครูปอมหลังจากที่พักไปหนึ่งปีเต็มๆผอ.ก็ได้ถามกับเขาว่าพร้อมที่จะกลับมาทำงานหรือยังคลาสกิฟต์จำเป็นต้องมีคุณครูปอมก็ถามว่าเพราะการเรียกร้องของเด็กเหรอครับคลาสกิฟต์ถึงสามารถกลับมาเปิดได้อีกครั้งในตอนนั้นผอ.ก็ได้แตะไปที่โต๊ะและบอกว่าการลงทะเบียนของเด็กๆไม่ได้มีความสำคัญอะไรหรอกแต่จริงๆทางกระทรวงไม่มีวันทิ้งคลาสกิฟต์อยู่แล้วพวกเขาแค่อยากต่อรองอะไรกับผมเท่านั้นซึ่งนั่นก็คือครูดารินฝ่ายวิชาการคนใหม่ ตัดมาที่ครูดาริน ท่านรัฐมนตรีก็ได้ส่งอะไรบางอย่างมาให้เธอ ครูดารินก็เลยเอาสิ่งนั้นมาเทดู จากนั้นเธอก็นำมาให้ผอ.ดื่ม แต่ผอ.ก็เหมือนจะรู้ทัน เขาก็ได้ถามครูดารินกลับว่ารัฐมนตรีส่งคุณให้มาทำอะไรบางอย่างใช่ไหม ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี กระทรวงก็ยังเต็มไปด้วยความลับ จู่ๆผอ.ก็หยิบแก้วชาขึ้นมา บอกว่าจริงๆเขาแพ้ชาบางจำพวก ก็เลยไม่แน่ใจว่าควรจะดื่มชาที่คุณทำให้หรือเปล่า ครูดารินก็เลยบอกว่าถ้าท่านคิดว่ามันไม่ปลอดภัยก็อย่าดื่มเลยค่ะผอ.ก็กลัวว่าจะเสียน้ำใจ และก็จะดื่มมันเข้าไป แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับผอ.เลย ทำให้ครูดารินโดนรัฐมนตรีต่อว่าอย่างหนัก เรื่องที่เธอไม่ยอมกำจัดผอ.ตามที่บอก ครูดารินก็เลยบอกเหตุผลไป ว่าเราไม่ควรรีบร้อน เพราะมันยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องจัดการก่อน อย่าลืมจุดประสงค์หลักของเราในการมาที่นี่ และขอให้รัฐมนตรีเชื่อใจเธอ รัฐมนตรีเลยบอกว่าเขาให้เวลาเธอสองเดือน เรื่องผอ.จะต้องจบ ครูดารินก็รับปากตอบตกลงไปตัดกลับมาที่ผอ.เขาก็ได้เรียกครูปอมมาคุย เพราะผอ.สงสัยการมาที่นี่ของครูดาริน ผอ.เลยบอกให้ครูปอมคุมพวกเด็กกิฟให้ดีๆ และอย่าให้พวกเขามาสร้างปัญหาอีก ตัดมาทางหน้าของไทม์ที่มาเข้าห้องน้ำ เขาก็ได้เห็นคนเขียนข้อความอยู่บนกระจก ว่าจะอะไรกับคากิฟนักหนาวะ ทำให้ไทม์นึกถึงคำพูดของพี่เติร์ด เขาเลยมานั่งดูข้อมูลของเด็กกิฟรุ่นก่อนๆ แล้วในคืนนั้นไทม์ก็ได้เข้ามาในห้องที่เขาเคยเจอกับพวกเด็กกิฟและก็ได้เห็นพวกเด็กกิฟปีก่อนๆ เหมือนกำลังวางแผนอะไรบางอย่าง ซึ่งโอมก็ได้ใช้ศักยภาพของเขา เอาแผนการที่เตรียมเอาไว้ออกมา เกือบจะรออยู่แล้วเชียว ถ้ากรไม่ทักว่าเลือดกำเดาไหล จากนั้นเว็บก็ได้หยิบแผ่นเทปที่จะใช้จัดการกับผอ.ขึ้นมา ทุกคนเห็นแบบนั้นก็ลุ้นกันมากๆ ว่าในเทปนั้นจะเป็นเสียงอะไร แต่พอเปิดมากลับกลายเป็นเสียงของเพลงยุคก่อนๆ เว็บเลยรีบเปลี่ยนเทปไปอีกหน้า ทำให้ทุกคนหลุดขำในความวางมาดของเขา แต่หลังจากที่เปิดแล้ว คลื่นเสียงแบบที่พวกเขาเคยได้ยินในตอนสอบก็ดังขึ้น ทำให้ไทม์ที่อยู่ตรงนั้นก็ได้ยินไปด้วย จนเขาแทบทนไม่ไหวกรีดร้องออกมา ทุกคนเห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก เว็บก็เลยถามว่าได้ยินเสียงที่พวกเขาเปิดงั้นหรอ ถามก็เงียบไม่ได้ตอบอะไร สักพักแปงก็เดินเข้ามาในห้อง ถามว่านี่นายเป็นเด็กกิฟต์หรอ ถามได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกงงมากๆ แล้ว อี พี ที่หนึ่งก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับนักเรียนพลังกิฟต์ซีซั่นที่สอง อี พี ที่หนึ่งนี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย